สวัสดีนะครับเพื่อนๆ และคลิปนี้นะครับจะเป็นการจัดทีม Full Past and Present หงแดงลิเวอร์พูลทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยล่าสุดที่ เค เอฟ ซี ยี่สิบห้า หมวด Ultimate Team กันครับ ก็ไล่ทำเรื่อยๆนะเพื่อนๆลิเวอร์พูลเนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่าเป็นทีมที่เท่าไหร่แล้วนะที่ผมทำมาในภาคนี้ เพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกอยากจะไปย้อนดูทีมอื่นๆที่ผมทำไปก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลนี่คือทีมที่หกคนนั้นเองนะครับปีนี้ผมทำบาร์เซโลนาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรอัลมาดริดปารีสแซงต์แชร์แมงแล้วก็คลิปที่ลงเมื่อวานก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ฝากไปดูกันได้นะเพื่อนๆแต่ว่ายังไม่จบแค่นี้เนี่ยยังมีทีมอื่นๆที่ผมจะทำต่อจากนี้นะไม่ว่าจะเป็นอาร์เซนอลเชลซีหรือจะเป็นเอซีมิลานอินเตอร์บาเยิร์นอะไรพวกนี้ผมก็เล็งๆไว้อยู่เดี๋ยวจะมาทำเรื่อยๆนะครับในภาคนี้ก็ฝากเพื่อนชวนเข้ามาดูชวนเข้ามาไลค์ชวนเข้ามาเม้นต์สนับสนุนกันหน่อยละกันนะเพราะว่าตั้งใจทำมากๆเลยวันนี้ผมก็ได้พานักเตะลิเวอร์พูลทั้งชุดปัจจุบันมานะครับก็จัดได้ full team เลยนะถึงที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในหน้าจอนี้แต่ว่าพวกนักเตะการ์ดตำนานนักเตะการ์ดไอคอนแล้วก็นักเตะการ์ดที่เคยอยู่ลิเวอร์พูลแล้วย้ายทีมไปแล้วอ่ะอยู่อีกทีมหนึ่งประมาณยี่สิบกว่าใบเลยนะครับเท่ากับว่าวันนี้จะมีนักเตะเยอะมากคือที่แรกกะว่าจะใส่แค่ยี่สิบสามตัวแหละแต่คือถ้ายี่สิบสามตัวมันจะขาดไปเยอะมากนะครับด้วยความที่ลิเวอร์พูลก็เก่งมานานนะครับเพื่อนๆแล้วการ์ดไอคอนฮีโร่ก็ค่อนข้างเยอะเลยเดี๋ยววันนี้ก็ไปเล่นกันสักประมาณสี่เกมนะครับกับเพื่อนๆคนอื่นใน Division Rival กันนะสนุกไปนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เป็นแฟนลิเวอร์พูลอย่าลืมช่วยกันมาคอมเมนต์กดสติ๊กเกอร์กดแฮชแท็กอะไรก็ได้แสดงตัวกันหน่อยนะครับเพื่อนๆจะดีใจมากๆเลยนะแล้วก็ฝากช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะทุกคนเดี๋ยวไปเรื่องราวของคลิปวันนี้กันเลย Let's go FUT Cheap Coins จำหน่าย coin ในเกม eafc 25 ใช้ระบบ Comfort Trade ปลอดภัย มั่นใจ ได้เต็มไม่มีหักภาษี พร้อมให้คำแนะนำในการเทรดที่ปลอดภัยที่สุด พิเศษ แจ้งกับทางร้านว่ามาจากช่องพี่จิ๋วฟีฟ่าแถม coin เพิ่มให้อีก กดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ โอเค ตามธรรมเนียมเราก็ต้องไปนั่งไล่แนะนำนักเตะกันก่อนเลยนะครับว่าเรามีใครบ้างนะครับ ในนี้ก็จะมีพวกนักเตะบางคนที่ย้ายทีมออกไปแล้ว อย่างเช่นดาร์วินนูนเยสอย่างทางด้านหลุยส์ดิอาร์เทนหรือเฮนเดอร์สันเนี่ยผมก็ใส่มาอยู่ในชุดปัจจุบันด้วยนะ แล้วก็พวกนักเตะใหม่เนี่ยก็มีค่อนข้างครบเลยไม่ว่าจะเป็นอีเดเก้เวิร์ดหรือจะเป็นอย่างฟิมโปมามาดัชชิลี่เนี่ยก็ใส่มาด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปไล่ดูกันนะครับ คนแรกของทีมนี้ก็จะเป็นทางด้านฮูโกอิกิติเก้นะกองหน้าความหวังคนใหม่ของลิเวอร์พูลเลยที่ยิงทุกนัดเลย แล้วตัวนี้ก็เป็นตัว เอส บี ซี ที่เพิ่งมาใหม่ล่าสุดหรือ stat โหดมากครับเพื่อนนี่คือตัว end game ได้เลยนะ stat แบบนี้นะครับเล่นทั้งปีกซ้ายทั้งกองหน้าเลยนะครับสำหรับกองหน้าคนนี้ที่ย้ายมาจากแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยมันจะเป็นขวัญใจคนใหม่ของแฟนลิเวอร์พูลกันแล้วแหละ คนที่สองก็จะเป็นดาร์วินนูนเยสนะที่ตอนนี้ย้ายไปอยู่ที่ลีกซาอุเป็นที่เรียบร้อยนะตัวนี้ก็เป็นตัวแฟนตาซี FC ของดาร์วินนะครับ skill สี่ weak สี่นะ stat ก็ค่อนข้างเยอะเลยนะ ผมบอกเลยว่าโหดมากๆแน่นอนเพราะว่ามี finesse low diving shot ในการเล่นเป็นกองหน้าด้วยนะครับสำหรับดาวินนะ คนที่ สาม ก็จะเป็นทางด้านคิงโมฮัมเหม็ดซาร่านั่นเองนะครับคิงซาร่านี่โคตรตำนานลิเวอร์พูลแล้วถ้าเขาเลิกเล่นไปเนี่ย ยังไงก็มีการไอคอนเข้ามาในเกมแน่นอนนะ ถ้า อี เอ เอาเข้ามานะไม่มีคำว่าฮีโร่นะไอคอนเท่านั้นนะครับ ในรูปนี้ก็เป็นทูรูปที่ถือถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกด้วยนะครับ ซึ่งปีที่ผ่านมาในภาคนี้ อี เอ เขาจะอัปเกรดรูปจากรูปปกติที่เป็นรูปตรงๆให้กับนักเตะคนที่เป็น เหมือนเป็นตัวแบกแห่งทีมที่พาทีมคว้าแชมป์นักเตะที่สำคัญที่สุดนักเตะที่ฟอร์มดีที่สุด จะได้รูป dynamic ที่เป็นรูปถ้วยแชมป์อย่างเงี้ยก็จะมีทุกลีกเลยนะ ถ้าเป็นที่เซเรียอาก็จะเป็นแม็กโทมิเนที่ลีกเอิงก็เป็นเดมเบเล่อะไรแบบเนี้ยซึ่งที่พรีเมียร์ลีกเนี่ยก็เป็นซาร่าคนเดียวที่รับเกรดมาแต่ว่ามันจริงมันจะมีตัว เก้าสิบเก้า ด้วยนะ แต่ผมยังเปิดไม่ได้แต่ว่าตัวนี้ก็โหดมากๆแล้วครับเพราะใส่ถึงเก้าสิบเจ็ด เลย คนต่อไปก็จะเป็นฟอยรันเวสนะครับเพื่อนๆที่เป็นกองกลางตัวรุกคนใหม่ของลิเวอร์พูลที่ย้ายมาค่าตัวแพงมากๆ ซึ่งจริงๆอ่ะตั้งแต่ที่การอยู่ลิเวอร์อยู่เลเวอร์คูเซ่นนะผมชอบเล่นมากๆเลยนะ เป็นกองกลางตัวรุกที่เก่งมากๆ แล้วก็ trait ทองก็ดีมากครับเนี่ยมีถึงห้า trait เลยนะ นี่ก็เป็นกองกลางตัวรุก top สิบที่ดีที่สุดในเกมตอนนี้และเป็นตัว end game แน่นอนนะครับเป็นตัว เอส บี ซี นะครับเพื่อนๆที่ผมทำเก็บเอาไว้ ยังไม่ได้ลองเล่นเลยนะ ตั้งแต่แรกมาเพราะว่ารอมาเล่นตอนเล่นทีมลิเวอร์นี่แหละ คนต่อไปก็จะเป็นอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์แล้วก็ไรอันกาเวนแบกนะสองคนนี้ก็จะเป็นคู่กลางตัวหลักของลิเวอร์พูลที่ฟอร์มดีมากๆ ในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับเพื่อนๆติดทีมยอดเยี่ยมของ พี เอฟ เอ ด้วยนะ แล้วก็ปีนี้ก็ยังอยู่ประจำการทั้งคู่เลยนะครับสำหรับสองคนนี้ก็เป็นการ์ด Team of the Season ทั้ง สอง ใบเลยนะครับถือว่าเป็นใบที่ค่อนข้างโหดเลยนะ ผมบอกเลยว่า meta มากๆ มาที่แนวรับก็จะมีไมโลเคอร์เคสนะครับแบ็กซ้ายคนใหม่ที่ย้ายมาจากบอร์นมัธเลยนะครับเพื่อนๆนี่ก็เป็นการ์ด Team of the Season ต่อไปก็จะเป็นเวอร์กิลฟานไดกัปตันทีมนะครับแล้วก็เป็นกองหลังที่เก่งที่สุดในเกมแบบอันดับหนึ่งเลยนะตัว end game และเกือบทุกคนนะใช้ตัวนี้กันเกือบหมดนะผมกดไปประมาณ สิบ ตาก็เจอประมาณ แปดอะเพราะว่าเป็นตัวที่แจกในของรางวัล season pass ด้วยแล้วขึ้นในเกมก็เก่งมาก วิ่งเร็ว defense เก้าสิบเก้า physical เก้าสิบเก้า trait ห้าอัน แบบตึงๆ คือมีครบทุกอย่างที่เพื่อนๆต้องการกองหลังแน่นอนนะครับ แล้ววันนี้ก็จะเป็นกำลังสำคัญของแผงหลังเราจะไม่ใช่เสียประตูกันเยอะแน่นอนวันนี้นะครับ แล้วก็จริงๆกองหลังก็ต้องเป็นโคนาเต้นะ แต่พอดีโคนาเต้มันมีแค่การ์ดเวอร์นี้อย่างเดียวที่ซื้อได้ซึ่งมันเป็นตำแหน่งประตู แล้วก็เป็นตัวที่ค่อนข้างดีนะเล่นประตูได้จริงๆด้วยนะครับ แต่ว่ามันไม่สามารถเล่นกองหลังได้นะ ถ้าเล่นก็ต้องไปเล่นประตูแต่ว่าผมคงอาจจะไม่ไงผมเพราะว่าประตูลิเวอร์ก็มีเยอะ ก็เลยทำให้ผมต้องมาเล่นเป็นใบนี้แทนนะครับ ก็คือทางด้านจอร์จี้มามาดัชชิลี่นะคนนี้ก็เป็นประตูไม่ใช่กองหลังนะ แต่ว่าการ์ดมันเป็นตำแหน่งประตู shapeshifter มานะที่การ์ดอยู่กับวาเลนเซีย และเป็นกองหลังที่นักแข่งเอาไปเล่นกันเยอะมาก แล้วมันเก่งจริง ๆ ด้วยนะ นี่ผมกำลัง evolution อยู่พอดีเลยนะครับ <laughs> คือประตูกลายเป็นกองหลังส่วนกองหลังกลายเป็นประตูนะดีไหมเรื่องของจินตนาการนะครับ ต่อไปก็จะเป็นแบ็คขวานะก็จะเป็นเจอร์มี่ฟิมปงนะที่ย้ายมาพร้อมกับฟอยรันเวนั่นแหละนะครับแบ็คขวาความเร็วสูงนะครับเพื่อนๆซึ่งตอนนี้ก็บาดเจ็บไปแล้วนะครับน่าเสียดายมากๆเลยเดี๋ยวก็คงกลับมาอีกแน่นอนแล้วในเกมก็จริงๆจะมีเวอร์ที่ดีกว่านี้ด้วยมั้งแต่ว่าผมไม่ได้ทำเก็บเอาไว้นะครับ ส่วนประตูก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับอลิซอนเบเกอร์แล้วก็เป็นตัวท็อปสุดด้วยนะจัด เก้าสิบแปด เลยนะเพื่อนๆจัดเยอะมากๆ แล้ววันนี้ก็ต้องเซฟกระจุกกระจายแน่นอนนะครับ อยู่กับลิเวอร์พูลมานานมากๆเลยนะสำหรับอลิซอน iconic สุดๆเลย มานั่งสำรองก็จะมีคอนเนอร์แบดลีย์นะเพื่อนๆ ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ผมชอบไปนะในชีวิตจริงที่เล่นดีมากๆเลยนะครับอ่ะลุยดีอาร์ที่ย้ายให้บาเยิร์นแล้วนะ ก็อยู่กับลิเวอร์พูลในเวลาเวลาหนึ่งนะประสบความสำเร็จกับลิเวอร์พูลเลยนะครับโคนาเต้นะที่เป็นประตู แล้วก็โดมินิกสบอสไลน์นะครับกองกลางตัวรุกที่นั้นล่าสุดไปเล่นแบ็คขวาซะด้วยที่จริงก็จะมีการที่ดีกว่านี้นะที่เป็นตัว futty แต่ผมไม่ได้ทำเก็บเอาไว้ ก็เลยซื้อมาแค่เป็นตัว inform มาตัวนี้น่าจะเล่นไม่ไหวนะครับแต่น้อยเกิน อันนี้ซิมิกาผมใส่มาให้ครบนะรวมถึงคอร์ติสโจนก็เหมือนกัน แล้วก็ตรงนี้จะมีจะได้เฮนเดอร์สันนะครับอดีตกัปตันนะที่ตอนนี้ไปอยู่กับทีมเบรนท์ฟอร์ดเหรอเฮนโดนี่หู iconic มากๆนะเจอหลาดย้ายไปก็มาสวมปลอกแขนต่อก็เป็นเป็นกัปตันทีมที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกแล้วก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในรอบหลายปีเลยนะเฮนเดอร์สันนั่นแหละคือกัปตันที่ชูถ้วยนะแล้วก็คนสุดท้ายของทีมหลักก็จะเป็นเทเลซนาอาโนนะก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆนี่ยังไงนะแต่ผมคิดว่าเขาโคตรตำนานของลิเวอร์พูลเลยนะเพราะว่าอยู่มาเกิดทั้งชีวิตนี่ก็เพิ่งจะย้ายไปเรอัลมาดริดแล้วก็ได้การ์ดใหม่มาเลยสักเก้าสิบแปดนะครับซึ่งต้องมีทีมของลิเวอร์พูลแน่นอนเล่นทั้งกลางแล้วก็แบ็คขวาเลยนะสำหรับเทนโหดมากเลยนะดูดี stat เยอะมากนะครับบอกเลยว่าโหดมาแน่นอนนะต่อไปเดี๋ยวเราไปดูทีมชุดหลักกันเลยนะครับที่รวมเป็นไอคอนฮีโร่แล้วก็นักเตะที่ย้ายทีมนะเพื่อนๆดูดิเยอะขนาดไหนคิดดูอ่ะเดี๋ยวเราไปไล่ดูกันเลยว่ามีใครบ้างไม่รู้จะได้เล่นครบทุกตัวหรือเปล่านะแต่คือแบบก็ใส่มาก่อนนะมีกี่ตัวที่หาได้ก็คือใส่มาให้เต็มที่ให้หายคิดถึงกันไปเลยไมเคิลโอเว่นนะนี่ก็เป็นสุดยอดตำนานของลิเวอร์พูลเหมือนกันตอนคว้าบัลลงดอร์เนี่ยก็เป็นสมัยที่อยู่กับลิเวอร์พูลนั่นแหละนะครับแล้วการ์ดใบนี้ก็เป็นการ์ดที่ค่อนข้างดีด้วยนะใส่ตั้งเก้าสิบเจ็ดเลยนะครับขนเล่ทั้งปีกซ้ายปีกขวานะครับคนต่อไปก็จะเป็นเฟอร์นันโดตอเรสนะครับสมัยที่ผมดูบอลใหม่ๆเนี่ยถึงแม้ผมจะไม่ได้แฟนลิเวอร์พูลนะแต่ว่าตอเรสเนี่ยนะเวลานั้นนะคือเก่งมากเรียกได้เป็นกองหน้าที่เก่งที่สุดในลีกอะไรแบบนั้นเลยนะตอนที่เล่นคู่กับเจอราร์ดนะครับเร็วโหดเท่ครบล็อกหลบโกเก่งยิงชิปเก่งยิงเต็มข้อเก่ง volley เก่ง perfect ทุกอย่างนะครับก่อนที่จะย้ายไปอยู่กับเชลซีนะช่วงร่างทองก็ตอนอยู่ลิเวอร์พูลนั่นแหละนะครับวันนี้ก็ได้เอามาเล่นเป็นตัวหลักเลยนะเป็นการ futty icon ด้วยนะครับจากเก้าสิบเจ็ดนะคนต่อไปก็จะเป็นหลุยส์โซเรสนะพอตอเรสย้ายไปโซเรสก็มาและโซเรสก็แบกสุดๆนะครับเกือบพาทีมคว้าแชมป์ลีกด้วยก่อนที่จะเป็นสามประสาน เอ็ม เอส เอ็น ที่บาร์เซโลนานะครับก็แจ้งเกิดกับลิเวอร์พูลนั่นแหละสำหรับโซเรสนั้นช่วงเวลานั้นคือยิงครึ่งสนามก็ยิงมาแล้วว่าโหดมากๆนะครับสำหรับโซเรสนะ peak เหมือนกันนะครับตอนอยู่กับลิเวอร์พูลนี่ก็เป็นการ์ดเวอร์ชันที่เทพที่สุดในเกมของโซเรสแล้วนะครับแล้วก็เป็นใบที่ดีมากๆเลยนะ meta สุดๆได้ทั้งกองหน้าทั้งปีกนะครับในกรณีนี้ที่ผมใส่ลงเล่นปีกไปก่อนเฉยๆนะครับซึ่งก็อาจจะเป็นการ์ดใบให้ท้ายของนาโซเรสแล้วแหละเดี๋ยวเลิกไปก็น่าจะมีการ์ดไอคอนมานะผมคิดว่าสมควรมากๆนะถ้าจะมีนะครับก็เดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะคนต่อไปก็เป็นสุดยอดนักเตะที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรลิเวอร์พูลหนึ่งคนนะสตีเวนเจอราร์ดนะครับอนาคตอาจจะมีรูปปั้นหน้าสนามหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะเพื่อนๆเหมาะสมมากๆตัวนี้ก็เป็นตัวท็อปสุดของเจอราร์ดแล้วนะเป็นการ์ด shapeshifter นะจากตำแหน่งกองกลางกลายเป็นปีกนะครับแต่นั้นเดียวยังโชคดีที่มันเล่นกลางรุกได้ซึ่งผมก็โอเคมากๆเลยเพราะผมก็ชอบตอนที่เจอราร์ดเล่นกับตอเรสเขาจะเล่นเป็นเชิงๆเหมือนกลางรุกนิดนึงอ่ะกึ่งๆเบอร์สิบอะไรอย่างเงี้ยผมว่าเหมาะเลยแล้วตัวนี้ก็วิ่งเร็วแล้วด้วยนะครับสำหรับนะเจอราร์ดและเทส่งก็เยอะด้วยนะถึงแม้เสร็จเก้าสิบห้าแต่ผมคิดว่าเก่งมากๆแน่นอนนะครับผมเอาไปลองเล่นมาแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ก็จะเป็นกำลังสำคัญของเราแน่นอนสำหรับเอกปิตันนะต่อไปก็จะเป็นเฮนเดอร์สันเมื่อกี้แนะนำไปแล้วเนาะแล้วก็ จับคู่กับซาบี้อลอนโซนะครับจะไม่มีได้ยังไงนะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่สำคัญมากๆกับลิเวอร์พูลนะครับก่อนที่จะย้ายไปไปอยู่กับลาติกอสยุคสองนะทุกคนแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นโค้ชของเรอัลมาดริดแล้วนะยังไงที่ลิเวอร์พูลเนี่ยก็ต้องมีซาบี้อลอนโซแน่นอนนะครับก็เล่นกับเจอราร์ดมานี่แหละนะตัวนี้ก็เป็นตัวท็อปสุดเหมือนกันจัดเก้าสิบเจ็ดนะครับในเกมเก่งมากนะมาพร้อมค่าพาร์ทเก้าสิบเก้าด้วย trait ส่งครบทุกอันเลยนะครับต่อไปก็จะเป็นยอร์เน่ลิเซ่นะครับแบ็กซ้ายการฮีโร่ของลิเวอร์พูลนะดูเสื้อแดงมาขนาดนี้คงไม่ใช่ทีมอื่นแน่นอนแล้วก็เป็นแบ็กที่เท้าหนักยิงแรงดูดิ stat ขับเก้าสิบไปเลยนะครับแล้วก็ตัวใหญ่ด้วยนะ trait ก็ดีด้วยวิ่งมี trait วิ่งครบเลยนะครับต่อไปก็จะเป็นเจมี่คาราเกอร์นี่ one man club ของแท้เลยนะเพื่อนๆอยู่กับลิเวอร์พูลสิบเจ็ดปีเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ดนัดก็ถือว่าเป็นกองหลังที่เก่งมากๆแล้วก็อยู่กับลิเวอร์พูลนานจริงๆนะครับเพื่อนๆโคตรจะสำคัญเลยนี่ก็ใส่เสื้อลิเวอร์พูลเหมือนกันนะครับต่อไปก็จะเป็นจาเวียมัสคิลาโน่นะนี่ก็เป็นหนึ่งคนที่อยู่กับลิเวอร์พูลนานนะจริงๆก็จะต้องเป็นกลางรับนะถ้าสมัยอยู่กับลิเวอร์พูลนะครับก่อนที่จะย้ายไปอยู่บาร์ซ่านะกาก็ลงกันทั้งกองหลังทั้งกลางรับเลยวันนี้ก็ใส่มาด้วยนะเป็นตัวท็อปสุดที่มีในเกมแล้วเช่นกันนะครับก็เป็นการฮีโร่อีกหนึ่งคนนะครับต่อไปก็จะเป็นเทนเยอะดูไปแล้วนะครับแล้วก็ประตูก็จะเป็นเจสซี่ดูเด็กผู้รักษาประตูยุคปฏิหารที่อิสตันบูลคนนี้นี่แหละนะครับก็มีการฮีโร่ก็เป็นถือว่าเป็นประตูตำนานลิเวอร์พูลที่มีการ์ดได้ก็มีไม่เยอะเนาะก็เป็นอีกหนึ่งคนที่สำคัญมากๆนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวที่ดีนะ stat เยอะด้วยนะครับในเกมก็ค่อนข้างเก่งเลยนะสำหรับดูเด็กนะครับมาที่ตัวสำรองกันบ้างนะครับก็จะเริ่มมาจากจอห์นบาร์นะครับปีกซ้ายที่เป็นกำลังสำคัญของลิเวอร์พูลเหมือนกันนะครับยุคที่คว้าแชมป์ลีกเมื่อสามสิบกว่าปีก่อนที่เล่นกับเอียนรัตนี่ก็เป็นเดอะแบกเลยนะครับเนี่ยเพื่อนๆตัวนี้ก็เป็นตัว futty icon เหมือนกันนะปีกซ้ายขาซ้ายวิ่งเร็วยิงไซก้อยเก่งจ่ายบอลดีด้วยนะครับนี่ก็ใส่มาด้วยนะในทีมลิเวอร์พูลของเรานะครับต่อไปก็จะเป็นคิงเคนนี่ดักลิชนะครับ stand ด้านหนึ่งอ่ะที่มันเป็นด้านหลังเคนนี่ดักลิช stand เป็นนักเตะก็แบกก็เป็นโค้ชอีกนะครับเพื่อนๆที่วางรากฐานกับลิเวอร์พูลมาถึงถึงทุกวันนี้นะครับตัวนี้ไม่ใช่ตัวที่ดีที่สุดนะจะมีตัวที่เป็น futty ด้วยแต่ผมไม่ได้ทำเก็บเอาไว้ต่อไปก็จะเป็นปีเตอร์คราว เออเอาจริงก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ถูก อี เอ เอาไปใส่เป็นตำแหน่งประตูนะครับจากกองหน้าเป็นประตูเลยเพื่อนๆซึ่งผมไม่รู้ผมจะอยากเล่นหรือเปล่านะแต่ถ้าเป็นตำแหน่งกองหน้าจริงๆอ่ะมันไม่มีการ์ดดีๆเท่าไหร่นะครับก็เดี๋ยวค่อยว่ากันละกันนะ <laughs> ปีเตอร์เคาก็อยู่ตอนที่ผมมาดูใหม่ๆปีเตอร์เคาก็อยู่ลิเวอร์พูลนะช่วงนั้นนะครับแต่เสื้อนั้นเป็นเสื้อสโต๊กนะทุกคนต่อมาก็จะเป็นจาริลิสมาเน่นนะเพื่อนๆนี่เขาอยู่กับลิเวอร์พูลแค่ประมาณสิบแปดเดือนเท่านั้นนะครับเนี่ยเห็นไหมสิบแปดเดือนเท่านั้นสี่สิบสามนัดเก้าประตูนะก็ย้ายมาตอนที่ย้ายออกจากบาร์ซ่ามาแล้วก็มาอยู่กับลิเวอร์พูลเขาบอกว่าเป็นขวัญใจของแฟนๆลิเวอร์พูลเหมือนกันนะเพื่อนๆผมก็ไม่ทันดูหรอกนะครับเขาบอกว่าจาริสลิสมาเน่นสิบแปดเดือนก็เกินพอเคยได้ว่าเพื่อนๆคลิปของพี่ยักษ์อะผมดูคลิปนั้นมาตัวนี้ตัวนี้ชูดเก้าเก้าพาเก้าเก้าเลยนะ เอาเรื่องเลยนะบอกเลยเมื่อก่อนนี่เป็นการ์ดไอคอนเลยนะใบเนี่ยก่อนที่ อี เอ จะ nerf มาเป็นฮีโร่นะครับทุกคนต่อมาก็จะเป็นแฮร์รี่คีเวลนะครับนี่เสื้อที่ใส่อยู่ก็เป็นเสื้อลิเวอร์พูลนั่นแหละนะครับนี่ยุค เก้าสิบ สองพัน ต้นๆ หรือเปล่าตัวนี้เป็นตัว Dream Chaser Hero นะครับต้องมีในด้วยแน่นอนนะทีมลิเวอร์พูลเดิร์กเขาโอ้โหนี่มันสุดยอดตำนานเลยแหละผมบอกเลยนี่เหมาะสมมากเลยที่มีการฮีโร่ในพีพีก็ตอนอยู่ลิเวอร์พูลนั่นแหละเล่ทั้งกองกลางเล่ทั้งปีกเล่ทั้งกองหน้าเลยนะทุกคนนี่โอ้โหสุดยอดนี่คือตัวที่ดีที่สุดของภาคนี้แล้วอ่ะปีนี้ไม่มีการเลยน่าเสียดายเหมือนกันน่าจะมีฟุตตี้เดิร์กเขามาเล่นซะหน่อยเนาะเออ อี เอ ไม่ยอมปล่อยการเลยอุตส่าห์มีลิขสิทธิ์นะครับคนต่อไปก็จะเป็นโจโคนะนี่ก็จะอยู่กับลิเวอร์พูลแค่ฤดูกาลสองฤดูกาลนะอยู่ในสองช่วงด้วยนะครับอยู่ลิเวอร์พูลแล้วก็ไปอยู่ลิวแล้วก็กลับมาอยู่ลิเวอร์พูลเองนะครับนี่ก็เป็นตัวที่ดีที่สุดในเกมที่มีในตอนนี้แล้วครับจริงๆน่าจะมีการ์ดที่ดีกว่านี้นะสำหรับโจโคนะครับน่าเสียดายเพราะผมชอบเล่นการ์ดโจโคในเกมเหมือนกันเท่ครับเป็นปีกขวาที่เล่นสนุกมากๆคนต่อไปก็จะเป็นสตีฟแม็กมานามานะครับนี่สไปบอยเลยนะครับเมื่อคลิปก่อนเราก็เล่นนะที่คลิปแมนซิตี้นะครับที่มาดริดเราก็เล่นนะครับนี่ก็เช่นเดียวกันแล้วก็มีแค่นี้เลยไม่มีตัวที่ดีกว่านี้เลยผมไม่ได้ทำเก็บเอาไว้นะครับจริงๆในเกมคือเท่มากมีตำแหน่งที่เล่นแบ็คได้ด้วยแต่ตัวนี้เป็นตัวเล่นปีกนะสมัยตอนที่การนี้ออกมาใหม่ๆอ่ะผมเอามาเล่นบ่อยมากเลยนะตอนช่วงต้นภาคตอนภาคนี้นะครับเพราะมันวิ่งเร็วครับมันวิ่งเก้าเก้าเลย นะครับต่อไปก็จะเป็นเชอร์ดานชาคิรีนี่อ่านี่ก็เป็นยุคเจอร์เกนคล็อปยุคแรกๆนะตอนนี้ก็ไปอยู่กับลีกสวิตเซอร์แลนด์แล้วนะครับก็ยังมีการ์ดอยู่ในเกมนะก็คงใกล้เลิกเล่นมากๆแล้วแหละนะครับต่อมาก็จะเป็นซาดิโอมาเน่โอ้โหนี่วันนี้ต้องไปเล่นพร้อมกับซาร่าแน่นอนนะแต่เสียดายที่ผมไม่มีการ์ดเฟอร์มิโนไม่งั้นผมจะใส่มาด้วยนะแต่เฟอร์มิโนมีตัว Objective ผมไม่ได้เก็บเอาไว้นะครับนี่มาเน่ตอนนี้ก็อยู่กับทีมอัลนัสเซอร์แล้วนะทุกคนถือว่าเป็นสุดยอดตำนานของลิเวอร์พูลเหมือนกันนะอนาคตน่าจะมีการมาให้เล่นกันอีกตอนเขาเลิกเล่นไปนะครับคนต่อไปก็จะเป็นทางด้านฟาบินโญนะครับที่ตอนนี้ไปอยู่กับทีมอัลอิติฮัดแล้วนะนี่ก็ถือว่าเป็นกองกลางคนสำคัญของยุคที่ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์เลยนะในยุคของเจอร์เก้นคล็อปใหม่ๆนะครับนี่ก็เป็นการ์ดอีกหนึ่งตัวที่จากตำแหน่งกลางรับกลายเป็นกองหน้านะครับผมไม่รู้จะเอาไปลงยังไงเลยเนี่ย <laughs> จะเล่นยังไงดีเนี่ย <laughs> แล้วก็คนสุดท้ายของคลิปนี้ก็จะเป็นทางด้านเปเป้เลน่านะเพื่อนๆนี่ก็เป็นหนึ่งผู้รักษาประตูที่ผมก็มีภาพจำของเขานะเพราะว่าตอนที่ยุคตอเรสนั่นแหละเขาก็อยู่ยุคเดียวกันเลยนะเล่นเป็นประตูนะครับนี่ก็เป็นตัวท็อปสุดแล้วมั้งเป็นตัว FUT Birthday นะครับก็ขอใส่ไว้ด้วยแล้วกันนะไม่รู้จะได้เล่นอีกสักกี่ภาคโอเคแค่แนะนำนักเตะอย่างเดียวก็นานมากๆแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะเริ่มจากทีมยุคปัจจุบันก่อนแล้วกันนะครับสำหรับตาแรกนะเดี๋ยวไปดูกันเลยว่ายังไงได้บ้างนะครับทีมแรกเราก็คงต้องเล่นเป็นแบบนี้เหมือนที่ผมเซตเอาไว้นะครับจัดได้แค่นี้ถ้าจะเอาปัจจุบันก็มีแค่นี้เลยอ่ะเดี๋ยวเราเล่นตาได้เป็นแบบนี้ก่อนละกันมาแล้วครับเพื่อนๆตาแรกนะแล้วนี่คือทีมที่ผมเจอนะครับโอ้โหตึงมากเลย อู้ มาแล้วครับหนึ่งนาทีเท่านั้น The King ก็ไม่เอา ไม่ยอมให้เสียเวลานานนะครับ อู้ จูดยิงสวยมาก อุ้ยดาวินมาแล้ว อิติเก้ มาดาวินอีกทีนึง ดาวินยิง โอ้โหคิดถึงกันไหม อู้ โอ้โหถามจริง จึ๊บ เอา งา ถามสองไปเลยทีนี้ใครแบกได้มั่ง ใช่นี่ไงคนแบก <laughs> คนแบกอยู่นี่ อ่าเพิ่งจะตีเสมอเมื่อกี้เอง แม็กอลิสเตอร์พาขึ้นมาเองครับอีติเก้วันนี้กลับมาเล่นกองหน้าแทนดาวินและดาวินมันไม่ได้เรื่องเออเพราะอย่างนี้ไงก็ถึงต้องซื้อเข้ามา สวยแม็กอลิสเตอร์ นี่แหละกองกลางแชมป์โลกของผม yes yes โอ้โหคิงโมยิงคนเดียวเลยอ่ะ เข้าคอเว้ยคิงโม เฮ้ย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 ไม่ ห้าห้าอีก ไป ฮูโก้ yes หกห้า อุ้ยแม็กลิสเตอร์เล่นโคตรดีอ่ะทุกคนจริงๆเล่นดีมากๆเลยอ่ะ โอ้โหดูดูคู่กลางนี้สิ บ้าไปแล้วอ่ะ บ้าไปแล้วคู่กลางนี้ตั้งแต่เก้าสิบสี่ เก้าสิบห้ากันเองนะเว้ย เอาเพคู่กลางฝั่งนู้นหมดเลยอ่ะดูดิ แล้วหน้าเหมือนมากเลยนะแกมันแบบ เท่สุดๆ เอาเพจูดเก้าแปดฝั่งนู้นถ้าเสียเลยอ่ะ โอ้โห เครื่องจักรสีแดงกำลังทำงาน <laughs> เล่นสนุกว่ะ เร็วกันหมดเลยอ่ะ meta เออ meta อยู่นะจริงๆแบบฟารันเวิร์ดซาร่า กาเวนแบกแม็กอลิสเตอร์นี่คือแบบคู่กลางแบบทั้งเร็วทั้งจ่ายดีอะไรเงี้ยเข้า meta สุดๆ โอ้โหอีกิดิเก้ ดาวซันโวนั่นแหละคนเนี้ย ไม่รู้ใครยิงเยอะกว่าใครแล้ว โอ้โหอิติเก้เกินไปแล้วเพื่อนเอ๋ย ตึงเกินอิติเก้ อย่าลืมไปทำกันนะเพื่อนๆยังมีเวลาให้ทำอยู่นะมันเพิ่งมาไม่กี่วันเองนะครับ แต่ติดอย่างเดียวคือหน้ามันไม่เหมือนแค่นั้นเองครับ ยังไม่ได้สแกน แต่ว่าภาคหน้าผมว่าน่าจะสแกนแล้วแหละถ้าแบบย้ายมาทีมใหญ่อะไรอย่างเงี้ย คือน้องมันเพิ่งแจ้งเกิดไงก็เลยยังจะยังไม่สแกนนะ <laughs> แม่งเอ้ยโดนทั้งบอลโดนทั้งคน เสียจุดโทษนาทีสุดท้ายอีกนะครับ โอเค มาครับเพื่อนๆสำหรับตาที่สองนะครับผมจะเน้นเป็นทีม full icon บวกฮีโร่ทั้งทีมนะครับก็ได้จัดออกมาเป็นประมาณนี้นะแนวรุกสามคนก็จะเป็นจอห์นบาร์นตอเรสโอเว่นนะครับแล้วก็กลางรุกเจอราร์ดเล่นคู่กับซาบี้อลอนโซกับเดิร์กเขามาเล่นเป็นกองกลางเหมือนไม่มีตำแหน่งนะส่วนแนวรับก็จะมีลิเซ่เจมี่คาราเกอร์ดูเด็กมาสเคลาโนแล้วก็สตีฟแม็กมานามาเล่นแบบนี้เลยแล้วก็จะมีพวกลิทมาเน่นคีเวลอะไรพวกนี้ที่เป็นฮีโร่ไอคอนเหมือนกันเดี๋ยวอาจจะเอามาเปลี่ยนเล่นอีกทีนะครับประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับตาที่สองและนี่คือทีมที่ผมเจอนะทุกคน key สำคัญของตานี้ของเราก็คือ เจอราร์ดตอเรสเออมันจะเล่นเข้าขากันขนาดไหน <laughs> เอาจริงในทีมนี้หลายๆคนก็เล่นทันกันเกือบหมดเลยนะอลอนโซมาสเคลาโน เจอราร์ดตอเรสคาราเกอร์ ชุดเดียวกันทั้งนั้นเลยอะ ยุคสองพันห้า ไอคอนเยอะนี่ไง อ้ายิงไม่เข้าเสียดาย อ้า โอ้โหกลายเป็นโดนนำเลยเมื่อกี้หลุดเข้าไปยิงไม่เข้าเองนะ ไม่ขนาดนั้นหรอกมั้ง ตามช่อง สวยครับจอห์นบาน นี่เออตีเสมอ มาแล้วแก๊งไอคอนนี่ไม่ให้น้อยหน้าน้องๆยุคปัจจุบันนะเกมที่แล้วนี่ชนะซะสวยเลยนะตอนนี้พี่ๆตำนานก็คงแบบ ตำนานก็คือผ่านมานานแล้วไง ไม่ทำให้น้อยหน้าน้องๆหรอกใช่ไหมคาราเกอร์เออ เดิร์กเขาเทจัดผมไม่ได้เล่นการ์ดเดิร์กเขานานมากเพราะมันไม่มีการ์ดดีๆนี่แหละ โอ้โหเจอวันใดไหม เอาเอาไอ้เชี่ยโอเว่นโอ้โหไม่ใช่แล้วนี่ไม่ใช่โอเว่นล่างบอลลงดอแล้วมั้งน่ะนะยิงออกได้ไงเนี่ย เอลนิโนเออมันส่งบอลพลาดกันเองทุกคน สองหนึ่งเว้ย โอ้ เอ้ยอลอนโซ่ไม่โอ้โหอลอนโซ่ โดนฉกเฉย อะไรกันครับเนี่ยอลอนโซ่ เออมาดิคาราเกอร์ มาดิมาดิมาดิหลุดแล้วหลุดแล้ว ตอนนี้เออเอาเรื่อง โอ้โหแบบวิ่งทำช่องนี่แบบลูกรักพระเจ้าเลยอะ เอ ไอ เนี้ย ถ้าแบบใครชอบเล่นกองหน้าแบบส่งทะลุช่องเนี่ยตอนเลยคือแบบคนคนนั้นเลย พร้อมวิ่งตลอด โอ้โห โอ้โห สามประสานกองหน้าไอคอนลิเวอร์พูลของเรานี่มาแรงจริงนะยิงกันครบทุกคนแล้วนะเนี่ย โอ้โหโอ้โหลิเวอร์พูล connection มันเล่นกันเข้าขาจังเนาะ ผมยังไม่รู้เลยเนี่ยผมเล่นอาร์เซนอลแล้วมันจะเข้าขากันอย่างนี้ไหมเนี่ยนี่มันเข้าขากันจริงๆเลยนะเนี่ย บอกก่อนนะว่าผมไม่ใช่แฟนลิเวอร์พูล และไม่ได้อินด้วย แต่มันดันสนุกเฉย โอ้โหเรียบร้อยแห้งอย่างนี้ อู้ดูเด็ก ต้องงั้น โอ้ทำไมเล่นกันดีจังเลยเนี่ยลิเวอร์พูล เกินไปแล้วทำไมเล่นกันดีจังวะ สงสัยวะ เฮ้ย เหมือนมันได้ buff อะไรสักอย่างเลยอะทุกคนมาครับเพื่อนๆสำหรับตาที่สามนะครับผมก็จะเน้นเป็นนักเตะในยุคมาเน่ซาร่าเฟอร์มิโนนิดนึงนะแต่ไม่มีเฟอร์มิโนก็เลยเอาโซเรสมาแทนแล้วก็คู่กลางเป็นฟาบินโยกับเฮนเดอร์สันเจอหลานเล่นกลางรุกอยู่นะแล้วก็แนวรับเอาเทนมาเอาฟานไดมาแล้วก็อาริซอนมาเปลี่ยนนะครับเพื่อนๆก็อาจจะเป็นประมาณนี้นะแต่ฟาบินโยกับมาเน่นี่ไม่มีตำแหน่งลงด้วยนะครับการมันเป็น shapeshifter ก็เลยใส่ไม่ได้นะครับไม่เป็นไรเนาะสนุกไปแล้วกันนะครับและนี่คือทีมที่ผมเจอนะนี่เป็นแฟนเชลซีแน่นอนนะทีม full เชลซีมาเลยอ่ะโอ้เป็นโอกาสดีมากที่ได้เจอกับ full ลิเวอร์พูล <laughs> เชลซีกับลิเวอร์พูลคู่เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดหรือเปล่า
Suarez. And here's the kickers' starting lineup. Reece James starts with Cucurella in the... Might be a chance here.
สวยครับซาร่า ลิเวอร์พูลนำเชลซีไปแล้วหนึ่งศูนย์ โอ้อลิสัน
Goalkeeping you're going to see again and again and again. Short corner taken.
หรือว่านักเตะทีมทีมชาติอังกฤษหญิงมันมา on pack อะว้าวฝั่งนู้นยิงสวยมากหนึ่งหนึ่ง
Turning inside, where's he going to go?
อ่าสองหนึ่งแล้วดีแลบ
It's looking promising.
อู้ เอา แล้วเซฟไปให้เขาซ้ำอีก เนโต้ สามหนึ่งไปเลยทีนี้ ฟามินโญ่สวย เจอราร์ด เฮนเดอร์สัน มาเน่ ซัวเรส สามสองครับ ยิงแล้วนะนี่ โดยท่าดีเจ signature นะครับ นี่ตรงคอนี่ก็จะสักเป็นรูปทำอย่างนี้เลย เขาบอกว่าเขาจะจุ๊บลูกกับแฟนเขานะที่อยู่ที่ข้อมือนะที่เขาสักไว้ อ่า อ่ายิงไม่ดีเลยลูกนี้นะครับ น่าจะยิงเสาเปิดมากกว่านะ โอ้โห เจมี่คาราเกอร์ ลูกนี้ super save เลยนะ เกือบสี่นะ ถ้าสี่ไปในตามไม่ทันแน่นอนตอนนี้ เฮ้ย โอ้โห เนโต้ อ่า แอคกันอีกละ <laughs> เจอทุกวันเลยนะเนี่ยฮะ อาการมันเป็นยังไงเนี่ยฮะ อ๋อ มันภูมิใจ มันภูมิใจ ทำไมต้องเล่นติดแอคกันด้วยเนี่ยฮะ หนู ขึ้นสี่สองไม่ได้เลยนะ จ้าจ้าจ้าเก่งที่สุดแล้วจ้า อู้เซฟได้ไงเนี่ยลายา ว้าลูกนี้เซฟได้ไงอะลายาสองดอกนี้เพื่อนๆไม่น่าเชื่อไม่เข้าสักลูกเลยนะครับ โอเค สี่สามนะเพื่อนๆยังไม่จบเกมนี้ อรุณสวัสดิ์ <laughs> อรุณสวัสดิ์ธรรมะสวัสดี อืม ยังไม่ชนะเลยพี่เขากิดดี้แล้วไงแล้วตอนนี้มันสี่สี่แล้วอ่ะทุกคน โอ้ชนคานะเพื่อนๆไม่เข้าแรงไปหน่อย ยังไม่ชัวร์เลยว่าจะชนะ ยังไม่ชัวร์เลยว่าจะชนะกดทำไมหืมหืม แปลกแปลกแปลกๆเอ้ย เหมือนว่าจะไม่ชนะว่ะฮะ เซลซีว่าไงเพื่อนเพื่อนรักเซลซีเพื่อนรัก นี่นายเล่นกับแชมป์ลีกเลยนะฮะ อย่ามากวนแชมป์ลีกนะเว้ย อาร์มทองเฮ้ยอ่ายังไงดียังไงดีเหมือนจะแพ้ ไอ้ยา <laughs> เหมือนจะแพ้ <laughs> เจอทุกคลิปอีกคลิปที่แล้วก็เจอคลิปนี้ก็เจออีกแล้วทำไมเป็นอะไรกันฮะ โอ้นี่มันมันอัดอั้นใช่ไหมอืมเย้ ไม่แพ้นะเพื่อนๆทีแรกก็เหมือนจะยอมแล้วนะเพราะว่าทีมมันไม่ค่อยดีด้วยแต่พอพี่อยู่กิดดี้ปุ๊บเท่านั้นแหละเรากลับมาเล่นแล้วเราก็ยิงสามลูกกลับมาชนะนะครับในตาที่สามนะเพื่อนๆโอเคครับเพื่อนๆหลังจากเล่นเกมเมื่อกี้จบนะผมตั้งใจว่า อี พี นี้เดี๋ยวขอเป็นเท่านี้เลยแล้วกันนะครับเพราะว่ามันก็เล่นไปค่อนข้างครบแล้วนะครับประมาณทั้งสามเกมจะมีชุดไอคอนล้วนชุดปัจจุบันแล้วก็เนี่ยทีมที่สามที่เราเล่นไปนะครับก็จะเหลืออยู่ไม่กี่ใบที่ผมยังไม่ได้เล่นยังไงก็ขอโทษด้วยนะครับเพื่อนๆให้คลิปนี้มันไม่ยาวจนเกินไปด้วยนะเดี๋ยว อี พี หน้านะครับผมยังไม่แน่ใจเลยว่าจะมาเล่นทีมอะไรดีผมเล็งๆไว้อยู่ว่าอยากเล่นสเปอร์เชลซีหรือจะเล่นอาร์เซนอลดีก็ช่วยกันคอมเมนต์บอกมาได้นะเดี๋ยวจะได้มาทำให้นะครับเพื่อนๆยังไงก็ฝากทุกคนช่วยกันไลค์ช่วยกันคอมเมนต์ช่วยกันกดติดตามไว้หน่อยนะเดี๋ยวเจอกันทีในคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับสุดท้ายนะครับเพื่อนๆผมก็ต้องขอฝากสปอนเซอร์ของคลิปนี้นะถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจซื้อ coin ในเกม FC ยี่สิบห้า โหมด Ultimate Team เนี่ยสามารถติดต่อเข้าไปที่ร้านได้เลยนะแล้วก็อย่าลืมแจ้งกับทางร้านด้วยนะครับว่ามาจากช่องพี่จิ๋วฟีฟ่าเขาก็จะมี coin แถมเพิ่มให้อีกด้วยนะถ้าเพื่อนคนไหนเข้ามาซื้อ coin กับทางร้านแล้วยังไงอย่าลืมเปลี่ยนรหัสอีกครั้งเพื่อความปลอดภัยของ ไอ ดี ของเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ